กรมส่งเสริมการเกษตร ก่อตั้งขึ้นมาได้หลายไพลา ผ่านมาได้ห้าสิบเจ็ด ปี
สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์ ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานอย่างภาคภูมิ เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น วันนี้เราจะมาสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามภารกิจสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่น และรองผู้จัดการสำนักงานปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ร่วมต้อนรับนางสาวสุวรรณี เพียเอีย ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัด และนางสาวอิสรี กมลเกื้อกูลกิจ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สำนักงานจังหวัดขอนแก่น ติดตามการดำเนินงานการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่แบบบูรณาการตำบลทุ่งโป่ง โดยแต่ละหน่วยงานได้นำเสนอข้อมูลและแผนการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันได้แก่ การมุ่งพัฒนาผลผลิตการเกษตรสู่สินค้ามูลค่าสูง การขับเคลื่อนพื้นที่ตามแนวคิด บี ซี จี มุ่งสู่สังคมเกษตรกรรม Net Zero Emission ด้วยการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่ และการเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ การผลักดันพื้นที่สู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรคาร์บอนต่ำ มอบเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมวิชาการเกษตร เพื่อป้องกันโรครากปมที่เกิดจากไส้เดือนฝอยในพืชผัก ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักบ้านคำบงพัฒนา ซึ่งกิจกรรมของกลุ่มนี้มีทั้งการปลูกผักลงแปลง การปลูกผักยกแคร่ และการปลูกผักไฮโดรโปนิก โดยมีตลาดในการรับซื้อทั้งตลาดภายในชุมชนและขายให้แก่แม่ค้าคนกลาง แนะนำการปลูกและดูแลผักพร้อมสาธิตการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาและมอบเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านกุดเชียงมี ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เพื่อใช้ป้องกันกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในพืชผักต่อไป ลงพื้นที่สุ่มวัดผลผลิตปริมาณข้าวนาปี สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด ในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์ โดยการสุ่มวัดผลผลิตข้าวเหนียวพันธุ์กขหก ปลูกโดยวิธีปักดำ ณ แปลงเกษตรอินทรีย์ของนายสมคิด เพ็งลี ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านกุดเชียงมี หมู่ที่ สิบห้า ตำบลบ้านดง ข้าวเหนียวพันธุ์กขหก ปลูกโดยวิธีหยอดเมล็ด ณ ตำบลบ้านดง และข้าวเจ้าพันธุ์ดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ปลูกโดยวิธีปักดำ ณ ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ ลงพื้นที่สำรวจและตรวจติดตามแปลงมะพร้าวน้ำหอมที่พบการระบาดของหนอนหัวดำ ซึ่งอยู่ในระยะระบาดแต่ยังไม่รุนแรง ซึ่งแปลงที่พบการระบาดมีพื้นที่ปลูก สิบสาม ไร่ ที่ตั้งแปลงหมู่ สอง ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น โดยได้แนะนำให้เกษตรกรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ตัดทางใบด้านล่างที่พบการทำลายแล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง สอง พ่นเชื้อ บี ที อัตรา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยควรฉีดพ่นทันที สาม ปล่อยแตนเบียนบราคอนในพื้นที่ระบาด
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน เดือนหน้าสำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์จะลงพื้นที่ส่งเสริมการเกษตรและให้ความรู้เกษตรกรเรื่องอะไร รอติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตร ก่อตั้งขึ้นมาได้หลายไพลา ผ่านมาได้ห้าสิบเจ็ด ปี กรมส่งเสริมการเกษตร เป็นองค์กรที่มุ่งมั่น ในการส่งเสริมและพัฒนา ตามวิสัยทัศน์ที่กล่าวไว้ว่า เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีรายได้เพิ่มขึ้น กรมส่งเสริมการเกษตร เป็นองค์กรที่มุ่งมั่น ในการส่งเสริมและพัฒนา ตามคำขวัญที่กล่าวไว้ว่า ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ